หลังคาไม่ได้อยู่ได้ตลอดไปรู้ไหมครับว่าหลังคามีหมดอายุ ถ้าไม่อยากรื้อหลังคาดูคลิปวิดีโอนี้ครับ เดี๋ยวพี่บูมจัดให้ สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับบูมในช่อง T3B ครับ และนี่ก็คือช่วง T3B DIY งานช่างง่ายๆ ที่เราสามารถทำเองได้ที่บ้านครับ ผมเชื่อว่าบ้านทุกคนต้องมีหลังคาและเพื่อนๆอย่าลืมตรวจอายุหลังคาของตัวเองด้วยนะครับ หลังคาแต่ละชนิดวัสดุแตกต่างกัน ก็มีอายุการใช้งานที่แตกต่างกันครับ หลังคากระเบื้องมีอายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี ส่วนดาดฟ้าปูนมีอายุ สามสิบถึงห้าสิบ ปี หลังคาลอนคู่มีอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีครับ ส่วนเมทัลชีตก็มีอายุ สิบถึงสามสิบ ปี หลังคาสังกะสีมีอายุ สิบถึงสิบห้า ปี ถึงวัสดุบางชนิด จะมีอายุการใช้งานยาวนานแต่ก็ไม่ได้อยู่ได้ตลอดไปครับ ซึ่งวัสดุแต่ละชนิดก็จะมีความแตกต่างกันตามสเปคของผู้ผลิต ทั้งเรื่องของความหนาทั้งเรื่องสีเคลือบ และขึ้นอยู่กับลักษณะพื้นที่รวมถึงสภาพแวดล้อมที่เรานำไปใช้งานด้วยครับและหากหลังคาเกิดปัญหาอย่าปล่อยไว้ให้รีบซ่อมก่อนหลังคารั่ว โดยเฉพาะหน้าฝนแบบนี้ครับ บางคนอาจจะชะล่าใจนะครับ เห็นน้ำหยดซึมแค่เล็กน้อย ยังไม่ได้แก้ไข เรื่องนี้อาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้นะครับ อย่างฝนรั่วเล็กน้อย น้ำหยดลงบนคานเหล็กแบบนี้ ถึงน้ำที่หยดลงมาเล็กน้อยจะไม่ได้สร้างความเสียหายกับบ้านของเราโดยตรงนะครับ แต่ระยะยาวก็สามารถทำให้โครงหลังคาผุและเป็นสนิมได้ครับแล้วเรามีวิธีสังเกตหลังคาหมดอายุได้ยังไงหลายๆแบรนด์ในการผลิตหลังคาเดี๋ยวนี้นะครับ มีการใช้สารเคลือบผิวเพื่อยืดอายุการใช้งานของหลังคามาครับ เมื่อเราใช้งานไปนานๆนะครับ สีก็จะถูกกัดกร่อนแล้วก็ซีดจางลง ยิ่งนานไปก็ยิ่งเข้าถึงเนื้อวัสดุหลังคาครับถ้าเป็นดาดฟ้าปูนเมื่อเริ่มเสื่อมอายุเราก็จะเริ่มเห็นรอยแตกร้าวบนตัวคอนกรีต เริ่มเห็นรอยปริแตก และหากน้ำซึมเข้าไปในรอยแตกของดาดฟ้าคอนกรีต ก็จะทำให้โครงสร้างเหล็กที่อยู่ภายในผุเสียหายได้ครับ อย่างบ้านผมเป็นหลังคาลอนคู่ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าสีถูกกัดกร่อนออกจนเกือบหมด ซึ่งเมื่อสารเคลือบถูกกัดกร่อนออกไปแล้วเนี่ยตัวหลังคาจะบางลงครับทำให้หลังคาแตกง่าย ส่วนหลังคาเมทัลชีตและหลังคาสังกะสีเราจะสังเกตได้ง่ายเลยนะครับ เพราะเราจะเห็นรอยสนิมเลย บางตำแหน่งที่มีการเจาะสกรูอาจจะมีร่องรอยผุหรือแหวนโอลิงสกรูหลังคาก็จะเริ่มเสื่อมทำให้น้ำซึมเข้าได้ครับบริเวณนี้เป็นจุดอ่อนเลยนะครับ จะทำให้หลังคาเมทัลชีตเนี่ยผุและขึ้นสนิมง่าย ถ้าหลังคาหมดอายุหรือเสียหายมาเราต้องรื้อแล้วสร้างใหม่เป็นเรื่องใหญ่มาก แต่เราสามารถป้องกันได้โดยที่ไม่ต้องรื้อและสร้างใหม่ ด้วยการใช้กันซึมทาหลังคาครับ การใช้กันซึมทาหลังคาเนี่ยเราสามารถใช้ซ่อมรอยแตกได้ หรือจะอุดเฉพาะหัวน็อตที่รั่วก็ได้ หรือเราจะทาทั้งหลังคาเลยก็ได้ครับ ผลิตภัณฑ์สำหรับกันซึมเนี่ยมีหลายยี่ห้อหลายประเภทนะครับ ถ้าเลือกแบบไม่ดีเนี่ยใช้ไปไม่นานเราก็ต้องขึ้นไปซ่อมขึ้นไปแก้อีก จะเลือกทั้งทีเลือกให้ดีไปเลยครับ ผมแนะนำ TOA สองศูนย์หนึ่ง Roof Seal พี ยู Hybrid ตัวจริงเรื่องกันซึมบ้านเราเองยิ่งเราทำเองนะ เราต้องเลือกวัสดุที่ดีมีคุณภาพอยู่แล้วนะครับสำหรับพี่ๆช่าง ผมก็แนะนำว่าให้เลือกของดีๆแบบนี้ให้กับลูกค้าไปเลยนะครับ เวลาทำงานไปจะได้ไม่มีปัญหาไม่ต้องกลับมาแก้งานซ้ำซ้อน ขั้นตอนการทาให้เราทำความสะอาดพื้นผิวและรอให้ผิวแห้งสนิทก่อน จากนั้นใช้ TOA สองศูนย์หนึ่ง Roof Seal พี ยู Hybrid ผสมน้ำอัตราส่วน สี สาม ส่วนต่อน้ำ หนึ่ง ส่วนครับ ทาเป็นรองพื้นไปก่อน ถ้าเพื่อนๆนำไปทาพื้นปูนหรือพื้นดาดฟ้า ผมแนะนำให้ทาขอบผนังด้วยนะครับ เมื่อทิ้งจนแห้งสนิทดีแล้วประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมง ให้ทารอบที่ สอง สีตัวนี้จะช่วยอุดรอยแตกร้าวขนาดเล็กได้ แต่ถ้ารอยแตกร้าวมีขนาดใหญ่หรือมีการแตกหักออกมา ให้ใช้ไฟเบอร์เมทในการประสานเนื้อ และเก็บงานในรอบที่ สาม โดยการทาแนวขวางครับ รอยต่อที่แตกร้าวของพื้นปูนเราสามารถใช้ไฟเบอร์เมทประสานได้เช่นกันครับ หลังจากซีลหลังคาเสร็จแล้ว Roof Seal จะเซ็ตตัวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และใช้เวลาบ่มตัวอีก เจ็ด วันจึงพร้อมใช้งานเต็มที่ ข้อดีของสีตัวนี้เป็นสูตรน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นไม่แรง ส่วนอายุการใช้งานของสีผู้ผลิตบอกไว้ประมาณ เจ็ด ปีครับ ใช้กันซึมรอยต่อกันน้ำเข้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความยืดหยุ่นสูงถึง หกร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สะท้อนความร้อนได้สูงสุด เก้าสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และทนน้ำขังได้ เจ็ดสิบ วัน ในการใช้งานจริงหลังจากที่เราทาสีไปแล้วนะครับ อายุการใช้งาน เจ็ดถึงแปด ปี พอสีเริ่มหมดอายุรอบหน้า เราสามารถทาทับใหม่ได้เลยครับ TOA สองศูนย์หนึ่ง Roof Seal พี ยู Hybrid มีให้เลือก หก สี สีเทา สีเทาเข้ม สีขาว สีเขียว สีน้ำตาล สีน้ำเงิน มีให้เลือก สาม ขนาด หนึ่ง กิโล สี่ กิโล และ ยี่สิบ กิโลครับ แค่นี้เราก็ยืดอายุหลังคาโดยที่ไม่ต้องรื้อหลังคาเปลี่ยนใหม่ได้แล้วครับสำหรับการนำไปใช้งานนะครับ หนึ่ง ตารางเมตรเราจะทา สาม รอบนะ โดยเราจะใช้สีประมาณ หนึ่ง กิโล เวลาเราจะซื้อไปใช้นะครับ ก็ลองคำนวณพื้นที่การใช้งานแล้วเลือกซื้อให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ เพื่อนๆสามารถหาซื้อสีตัวนี้ได้ง่ายๆนะครับ จากตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศแล้วก็ Modern Trade เพื่อนๆอย่าลืมตรวจสอบหลังคาของตัวเองนะครับ อย่าปล่อยให้เกิดปัญหา แล้วต้องมารื้อสร้างใหม่นะครับ ใช้วิธีแบบนี้สามารถยืดอายุหลังคาของเราไปได้นานมากขึ้นครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมพาผมไปยอด แปดแสน Subscribe อย่าลืมไปติดตามใน TikTok Line Official แล้วก็ Facebook Fanpage รวมถึง Lemon เอทด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย